สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของข่อยทั้งหลาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเด้อ อัน อัน อันที่เพิ่นคอมเมนต์ดีๆ เพิ่นก็คอมเมนต์ดีดีก็หน้าเดิมๆมา เพิ่นก็มาคอมเมนต์ อุ๊ยขอขอบขอขอบคุณหมู่เจ้าหลายๆเด้อ ที่ว่าเอ็นดูเมตตากันเนาะอือ อันนี้เด้อฝากข่อยก็ฝากผู้ใดทันได้กดซับก็กดซับให้ข่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อก่อนนี่แหมบ่ขึ้นจักซับหมู่เจ้าเชื่อบ่ บัดมื้อวานนี่ไปสวดมนต์ไหว้พระ ขึ้นมาอยู่สิบสามซับ เออ <laughs> ไปสวดมนต์น่ะคนเบิ่งดีดีข่อยก็อยากสวดให้นั่นตลอดอยู่แต่ว่า นี่แหล้วมันสิห่างนี่เนาะเพราะว่าถ้าข่อยไป ข่อยอยู่เมืองนอกอะเข้าพรรษาข่อยสวดซุมื้อผู้ใดอยากฟังสวดมนต์บ่อยากสวดนำกันบ่ ข่อยสิสวดข่อยสวดซุมื้อเดะเพราะว่าข่อยอธิษฐานไว้ สัจจะวาจาแหมเข้าพรรษาข่อยต้องสวดซุมื้อคันจั่งซี้ก็มื้อสวดแหน่บ่สวดแหน่แหมยกเว้นวันพระที่ข่อยต้องไปสวดนั่นแหละเอาจ้ะ อันนี้ก็มาเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งว่า ข่อยก็ว่ามันเป็นมุมที่ว่าสิปาฏิหาริย์ก็ปาฏิหาริย์อยู่เอามาฟังกันว่ามันเป็นจั่งใด น้องอายุสามสิบสามปี ผู้ชายอายุสี่สิบสองผู้ชายบ่เคยแต่งงานแล้วก็น้องก็บ่เคยแต่งงาน พ่อแม่น้องมีลูกอยู่สองคนน้องเป็นลูก อ่ามีลูกสาวแล้วก็มีลูกชาย เพิ่นเพิ่นก็เคยมีผู้บ่าวไทยมีนี่อยู่ล่ะแล้วก็เลิกกันไปอันนี้กันไปบัดนี้เพิ่นก็เลย พ้อผู้บ่าวนี่ล่ะทางแอปนี่ล่ะ คุยกันบักโดนเลยเดะ คุยกันปีหนึ่งเพราะว่าผู้บ่าวบ่มาจักเที่ย คุยจนว่าลึงกันจนเว้า เว้าถูกคอกันหลายหัวกิ๊ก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 พู้นล่ะยามเว้าว่าซั้น ผู้สาวนี่เป็นคนทางภาคเหนืออืม ผู้บ่าวนี่เป็นผู้บ่าวอั่นชาวเดนมาร์ก ก็ ปีหนึ่งพอดีผู้บ่าวก็เลยแบบว่า ซื้อตั๋วมาหาผู้สาวเลยมาอยู่นำผู้สาวยี่สิบมื้อ ก็มาหากันเขาก็พากันไปเที่ยวนั่นนี่ล่ะเนาะมาทำความรู้จักกันเรียนรู้กันก็โอเค เออพอมารู้กันแล้วว่าเออเธอมักเผ็ดเธออั่นเธอเธอบ่มักเผ็ดฉันมักเผ็ดเธอมักสีเขียวฉันมักสีฟ้าจั่งซี้นะ ก็รู้กันว่าเออเธอกินอาหารไทยมื้อนี้ได้อันนี้เธอกินบ่ได้จั่งซี้รู้ไลฟ์สไตล์กันก็โอเคก็แฮ่งมักกันไปอีก จ้านั้นผู้ชายก็ ตอนแรกที่คุยกันก็ว่าเพิ่นเป็นแฟนกันเดะเพิ่นว่าเป็นแฟนที่ยังบ่เห็นหน้าเลยแอว่ามักกันเนาะความมักมันบ่เข้าไผออกไผเออข้อยก็ว่าแม่นอยู่บัดนี้ ก็ ผู้ชายก็บินกลับไป สี่เดือนเท่านั้นล่ะคิดฮอดเขาหลายกลับมาหาเขาว่าซั้น พอมาหาเขาบัดนี้ สิขอเขาแต่งงาน แต่งงานแบบว่าแต่งอั่นภาษาเขาแหมก็เว้ากันซื่อซื่อแหมแบบคือจดทะเบียนจดหยังซี้ล่ะ บัดนี้ผู้หญิงก็เลยว่า สิมาเว้าว่าจดอ่าจั่งซี้บ่ได้เพราะว่า เขานี่ย้านผิดผีผิดนี่เขาต้องไปหาพ่อแม่เขาก็ขึ้นไปหาพ่อแม่ผู้หญิงพ่อแม่ผู้หญิงก็ว่าเออแต่งก็แต่งตั่ว ก็บอกเขาเรื่องสินสอดนั่นนี่ล่ะ เจ้าของก็เลยเออไปขึ้นกลับบ้านไปอยู่ทางเหนือน่ะไปอยู่สองมื้อแล้วก็ลงมา เจ้าของก็เลยเว้ากับผู้ชายเว้ากับฝรั่งฝรั่งเขาก็บ่เข้าใจหรอกว่าสินสอดมันคืออิหยังเขาว่ามันเขาบ่รู้ว่าประเพณีเฮามันต้องมีว่าค่าน้ำนมนั่นนี่เนาะผู้สาวนี่ก็เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นก็เลยเปิด YouTube ให้เบิ่งหาเบิ่งใน YouTube ให้เบิ่งผู้ชายก็เห็นก็ว่าผู้หญิงก็ถามแม่นแหละน้องเจ้าของเรื่องถามว่าเธออยากมีโมเมนต์จั่งซี้บ่เธออยากเฮ็ดจั่งซี้บ่ผู้ชายว่าก็อยากเฮ็ดก็ไล่มาก็เบิ่งนอนเบิ่งนำกันเด้เอาเชื่อมใจจอทีวีก็เบิ่งนำกันว่าเออจั่งซี้จั่งซี้ก็น่ารักดีบัดนี้มาเห็นตอนเงินเงินอยู่ในพานฝรั่งก็เลยถามว่าอิหยังนี่เจ้าของก็เลยอธิบายไปว่าเนี่ยคนไทยมันแต่งงานนี่มันต้องมีเงินให้พ่อกับแม่เออฝรั่งก็อ๋อไปเลยเลื่อนไปอีกมีทองฝรั่งก็ถามหยังผู้หญิงก็เลยบอกว่าน้องเจ้าของเรื่องเลยบอกว่ามีเงินแล้วก็ต้องมีทองเพื่อแต่งงานมันต้องมีอ่าอันนั้นไปนี่เนาะเออค่อยเล่าข้ามตอนกั้นประตูเงินประตูทองเอาซองให้ผู้ชายก็ถามว่า <laughs> อีหยังอยู่ในซองน้องเจ้าของเรื่องก็ตอบว่าเงินเออก็อธิบายเขาว่าถ้าเขาแต่งงานกันนะคุณก็ต้องเป็นคนเอาเงินให้เขาผ่านประตูเออหนึ่งสองอย่างซี้นะกับเว้าให้อธิบายฟังอ๋อพอมาเห็นตรงสินสอดวางอยู่พานเขาก็ถามอีกเขาก็ถามว่าเป็นเงินผู้ใดน้องก็บอกว่ามันเป็นเงินของผู้ชายที่ต้องเอามาแต่งผู้หญิงเออเราเห็นทองเขาก็ถามอีกเจ้าของก็อธิบายไปอีกเออฝรั่งก็โอ้มันต้องใส่เงินประมาณเท่าใดก็เห็นเห็นนั่นเห็นนี่ก็ถามถามไปก็เว้าให้ฟังน้องก็เลยว่าเนี่ยถ้าเฮาจะไปอยู่นำกันเนี่ยเฮาก็ต้องมาแต่งงานกันจังซี่เพราะว่าคนไทยเขาเฮ็ดจังซี่ฝรั่งก็บอกว่าฉันบ่ได้มีเงินขนาดนั้นดอกที่ว่าเพราะว่าในหันในคลิปก็คือสวยงามมันก็เป็นเงินหลายเนาะฉันบ่ได้มีขนาดนั้นฉันก็บ่แม่นคนรวยเธอก็รู้อยู่ฉันบ่ได้รวยฉันก็มนุษย์เงินเดือนแหมอืมอันนี้แหละมันก็เป็นปัญหาแบบว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่ปัญหาแบบว่ากลุ้มใจเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พ่อแม่น้องถามข้อยก็ถามอยู่ว่าเพิ่นเอาเท่าใดก็บอกว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุแหมเพิ่นก็บอกว่าเออก็อย่าให้อยากอายคนก็ให้สมน้ำสมเนื้อบ่ให้ผู้อื่นเขาว่าได้จั่งซี้นะก็คือบ่ต้องหลายบ่ต้องบ่อย่าไปน้อยหลายแล้วอย่าไปเยอะหลายเออเอาพอดีพอดีก็ได้แต่น้องก็บ่รู้ว่าคำว่าพอดีจั่งใดจั่งใดก็กลุ้มใจเด้โอ๊ยว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะยายแอเงินก็บ่มีเงินเก็บหนูนี่ก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่น ละอันอย่าว่าเงินเก็บเถอะว่าซั่นเงินใช้มาใช้ไปนี่ล่ะว่าซั่นมันก็บ่เหลืออืมผู้บ่าวก็บ่ได้เงินหลายบัดนี้ก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ก็เลยโอ๊ยคิดไปก็ส่ำนั้นล่ะฮอดแต่งแม่ก็ถามได้ว่าสิแต่งมื้อใดสิได้พิมพ์การ์ดบอกญาติจั่งซั้นจั่งซี้น้องก็เลยว่าก็เลยบ่เว้าถึงน้องก็เลยแบบเออมื้อต่อมาก็พากันไปไปเล่นวัดเออไปเล่นไปเที่ยวไปนั่นเนี่ยก็ไปเล่นก็ไปไหว้นั่นไปนี่บัดนี้มันเลยมี อันหมู่เจ้าเห็นบ่ยามเราไปวัดน่ะ เราไปซื้อ ซื้อธูปซื้อเทียนหยัง มันจะมีแบบธูปจุดที่เบิ่งเอาเลขน่ะแหม อืม น้องก็ซื้อมาลัยซื้อหยังไปไหว้ น้องก็เลยซื้อ เบิ่งซื่อๆ อัน อันจุดเอาเลขอะ มันอันละสิบบาท อืม อยู่วัด น้องก็เอาสิบบาท น้องก็ไปเอา เพิ่นก็บอกให้หยอดตู้เลย น้องก็ไปหยอดตู้ น้องก็หยอดไปยี่สิบบาท น้องก็อธิษฐานว่า เลขอันนี้เด้อ ให้มันได้ตัวดีๆเด้อ สิไปซื้อเลขอยากแต่งงานว่าซั่น ก็จุด เอาไปจุดแหมหมู่เจ้า ก็เลยได้เห็นตัวเลข เห็นตัวเลขแล้ว น้องก็เลยว่า ก็บอกฝรั่ง ฝรั่งก็หัว ฝรั่งก็หัว อีหยังของเธอ เออ ก็เลยว่าฉันจะไปซื้อนี่ ก็เลยขอเงินกับฝรั่งว่ามาหุ้นกัน เพราะว่าเฮาสิแต่งงานกัน ถ้าถืกมันจะได้เป็นเงินเฮาสองคน ฝรั่งก็งง ฝรั่งก็ เอ้า เอาจักบาท ผู้หญิงก็ว่า อ่า บ่รู้ว่าสิให้จักบาทก็ให้ ฝรั่งก็เลยจกให้ห้าร้อย อืม ให้ห้าร้อยมา เจ้าของก็เอา เอาเงินเจ้าของเอาไปซื้อเลขนะ บาดนี้หมู่เจ้าเชื่อบ่ บุญบาป คนมันสิเป็นคู่ ถืก ถืก น้องซื้อ อั่น น้องซื้อถืกแหม ถืกสองโตแล้วบ่แม่นสามโต แต่ว่านางอะซื้อหลาย ของผู้บ่าวนางก็ซื้อเบิด เพราะมันออกสองโตตรงเลยแหม อืม ของผู้บ่าวน้องก็ใส่เลยไปห้าร้อย แล้วของเจ้าของอีกซื้อเบิด ซื้อเบิดประมาณสองพัน ใส่เลขตัวนี้ตัวเดียว เออ นั่นล่ะ ได้ โอ้ย บัดถืกเลขบอกฝรั่ง ฝรั่งก็บ่ค่อยเชื่อ เจ้าของก็บอกว่าอีหลี อีหลี ได้เงินนั่นล่ะมาแต่งงาน ได้ไปซื้อทอง เอามาจัดงานมาเฮ็ดแหม มาเฮ็ดให้ ให้ ให้พ่อให้แม่แหม ก็เลยได้แต่งงานกัน น้องว่า คาดว่าสิเป็นคู่ <laughs> คาดว่าสิเป็นคู่ ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เงินมานั่นมาบุญบาป <laughs> เอาไปจัดงานแต่งงาน เอาไปให้แม่ บอกแม่เลย แล้วก็หมู่เจ้าเชื่อบ่น้องว่าจัดแบบกะทันหันเลยเด้ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไปแหม เอาให้แบบว่าให้พ่อกับแม่สบายใจก่อนน่ะแหม ก็แบบแขกก็แบบก็เอาบ่หลายจั่งซี้เลยแหม ก็ได้วางเงินกันก็เป็นแสน ก็เป็นหลักแสนอยู่ ก็เดี๋ยวเอาทอง ซื้อทองให้พ่อให้แม่คนละบาท แล้วก็เอาเงินใส่นั่นให้เพิ่น แล้วก็ค่าจัดงานค่าหยัง แบบว่าจัดแบบรีบๆเลย เอาแบบว่า คือตอนนั้นสิกำหนดไปนะ ก็แบบ คือแบบอีกประมาณสิบสองมื้อฝรั่งสิกลับ อีกสิบมื้อ คือบอกกันบอกได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น เอาชุดอิหยังง่ายๆเลยน้องว่า น้องก็เลยว่า โอ้ย คันแม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ซ่อยเนี่ย ทุกมื้อนี้เพิ่นก็อยู่นำกันมาประมาณสามปีแล้วล่ะ เพิ่นเอาความ ความเก่าความหลังมาเว้าให้ฟัง เพิ่นว่า คันสิเป็นคู่ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็เห็นใจ ก็เป็นได้เลขมา ก็มาถืก ก็ได้มาจั่งซี้ล่ะยายแอ เรื่องนี้ก็จบแฮปปี้เอนดิ้งเด้อ บ่ได้จบแบบคือเรื่องอื่นที่แบบว่าซีเรียสดราม่าเนาะ เอา ก็เอามาเว้าให้กันฟัง มันก็เป็นแบบมุมที่น่ารักน่ารัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ซ่อยแหม เอาฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า